วันนี้ป้าปุ้มมาอัปเดตน้องเป็ดน้อยนะคะ พันธุ์อี้เหลียงของประเทศจีนนะคะ ตอนนี้ไม่เป็นเป็ดน้อยแล้วนะคะ เป็นเป็ดยักษ์ไปแล้วค่ะ น้องเพิ่งจะอายุได้แค่3เดือนเองนะคะ ที่เดินเดินกวนๆอยู่นั่นพี่ห่านนะคะ ส่วนตัวสีดำนั่นก็คือเป็ดสายพันธุ์กากีแคมเบลนะคะ ตัวสีดำนั่นเป็นรุ่นพี่นะคะ แต่ตอนนี้ กลายเป็นน้องเล็กไปแล้วค่ะ ตัวเขาสายพันธุ์เขาตัวเล็กกว่ากันเยอะเลยนะคะ โตเร็วมากๆเลยค่ะ3เดือน เป็ดพันธุ์นี้เขาบอกว่าเป็นพันธุ์กินได้ทั้งเนื้อกินได้ทั้งไข่นะคะ แต่ป้าปุ้มไม่ได้กินเนื้อนะ คือเลี้ยงแล้วก็ไม่กินเขานะคะ ก็กินแต่ไข่นะคะ ยังโตไม่เต็มที่นะคะ แค่3เดือน อย่างไก่ไข่หรือเป็ด ไข่เนี่ย ปกติก็6เดือนนะเขาถึงจะออกไข่ให้ได้ทานนะคะ แต่นี่น้องยังแค่3เดือนแต่โตขนาดนี้เลยค่ะ ยังไม่แน่ใจว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะคะ เพราะตัวผู้เขาบอกว่าจะมีหาง ตวัดอยู่1เส้นนะคะ แต่นี่ยังไม่เห็นมีตัวไหนหางตวัดนะคะ ถ้าเป็นตัวเมียหมดก็ไม่เป็นไรนะคะป้าปุ้มซื้อมาเลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ ไซส์น้องเขาตัวใหญ่เท่าน้องห่านเลยนะคะ เพียงแต่ว่าขาสั้นกว่าแค่นั้นเอง เขาบอกลักษณะของไข่เขาจะใหญ่กว่าของเป็ดพันธุ์กากีแคมเบลนะคะ เดี๋ยวเมื่อไหร่น้องเขาออกไข่แล้ว ป้าปุ้มจะเอาไข่มาเทียบไซส์ให้ได้ชมกันนะคะ ว่า ไซส์แตกต่างกันขนาดไหนนะคะ เขาบอกว่าเป็ดสายพันธุ์นี้เนื้ออร่อยนะคะ กลิ่นจะไม่เหม็นสาบนะคะ แต่ป้าปุ้มคงไม่ทานน้องนะคะ <laughs> เลี้ยงแล้วก็รักกันเนาะ ชอบอาบน้ำนะคะ รักสะอาดนะคะ ตัวจะขาวตลอดทั้งวันนะคะ ต้องคอยเปลี่ยนน้ำให้ทุกวันเลยนะคะ บางทีสายๆเล่นจนน้ำเลอะเทอะป้าปุ้มก็ต้องมาเปลี่ยนให้น้องใหม่นะคะ ถ้าใครทำฟาร์มเป็ดสายพันธุ์นี้ป้าปุ้มว่าน่าจะ คืนทุนเร็วนะคะ เพราะว่าถ้าขายเป็นสายพันธุ์เนื้อเนี่ย ทานเนื้อเนี่ย น้องเขา3เดือนเขาโตเร็วมากๆเลยค่ะ ขนาด ไก่ไข่ที่มาก่อน เป็ดรุ่นนี้นะคะ ยังโตไม่เท่าน้องเลยนะคะยังจากพี่รุ่นพี่กลายเป็นรุ่นน้องไปแล้วนะคะ เชื่อแล้วค่ะว่าสายพันธุ์นี้โตเร็วมากนะคะ น้องเขาค่อนข้างจะกินจุอยู่นะ ถ้า ซื้อเป็นหัวอาหารนี่ก็ หมดเร็ว ถ้าใครสามารถลดต้นทุนค่าอาหารโดย มิกซ์สูตรอาหารเองได้ก็จะดีนะคะ ประหยัดไปได้อีก แต่ทีนี้ป้าปุ้มทำไม่เป็นนะคะ ก็ซื้อเป็น อาหารเป็นกระสอบให้ทานเนาะ เป็ดสายพันธุ์นี้จะไม่บินสูงนะคะ อย่างเพื่อนบ้านเนี่ยข้างๆกันเลยเนี่ยติดกันเขาเลี้ยงเป็ดพันธุ์บาบารี่นะคะ ตัวสีขาวหน้าสีแดงนะคะ บินเหมือนนกเลยค่ะ ข้ามหลังคาบ้านเลยนะคะ ป้าปุ้มไม่ชอบเป็ดบินได้นะ เพราะว่า เวลาน้องหายแล้วเดี๋ยวหาไม่เจอ